เราก็มาซื้อของร้านดิ่งนะคะ ตอนนี้คนไม่ค่อยมีหน่อย ของเขาเยอะอยู่เหมือนกัน ซื้อผักค่ะ ไม่มีแต่
มือเนาะ
เอาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงให้ดีเลี้ยง อย่านะ อย่ามาช้า อย่าเลี้ยงให้ดีไวๆด้วย อย่าทำงานอึดอัดชักช้า
ถ่ายรูปส่งเลยครับ
เออ
แต่โดนหักเงินเดือนนะ
เออ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งผู้จัดการนะ
เรียงใหญ่เลยรีบทำเลยทีนี้
เออรีบเลี้ยงรีบเพียง
เพราะมีหลักฐาน
มีหลักฐานนะคะ โอ้แต่ของของเขาเยอะแยะเลยนี่ แถว ลูกชิ้น อันนี้ลูกชิ้น เดี๋ยวเราจะมาดูปลาร้ากัน ซื้อปลาร้า ไหนวะ เราได้ปลาร้าแล้วนี่ อยู่ข้างบน กินปลาร้าแม่เหรียญ ไม่มีค่าโฆษณานะคะ นี่ของเขาก็เยอะแยะตามสูตร เยอะแยะเลย เป็นที่ร้าน
เจ๊มีอะไรจ๊ะ
อ่ะหนูของเจ๊ ถ่ายไปด้วย
สองร้อยสอง
นู่นไงเล็กๆนู่นกัน อ๋อมันเยอะเกินก็หนูก็ไปซื้อร้านยี่สิบบาทในลูก ร้านยี่สิบบาทมี ไปข้างหน่อยอยู่อยู่ซ้ายมือไปนู้น อยู่ซ้ายมือร้านร้านยี่สิบบาทใกล้ๆกับร้านขนมจีนตรงนั้น
สามสิบบาท
ฝั่งตรงข้ามกับซีเจ เยื้องๆกับซีเจ
อันไหนนะ
ราคา
กระเทียมสิบบาทพริกแกงด้วยค่ะ
เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสามสิบ ร้อยสาม น้องกระเทียมใส่คะ
อ่ะเอา
กระเทียม อ๋อมีเป็นถุง จ้าแล้วก็มีถุงใหญ่จ้ะ
มันเยอะเกินไงนู่นไงร้านยี่สิบบาทนี่ไงหนูมีเยอะแยะ ไอ้ปกติเขามีนะเล็กอ่ะนั่นไงมีป่ะหนูมีไหม อันเล็กอะของโฟมอันเล็กอะ ที่ไม่กี่ใบอะหนูที่เขาทำไว้กี่ใบอยู่ไหนอะ
กล้วยเหรอ
เออ
จ้าบาท
อ๋อนู่นไงนู่นไง
ยี่สิบบาท
เออ อันนู้นมีมั่งถ้วยดูที่ถ้วยจานนั่นมีดูอ่ะ
มีตะไคร้ไหมครับพี่
เดี๋ยวขอซื้อเชือกได้ไหม
ตะไคร้ใบมะกรูด
ต้นหอมรู้อะไร
ใช้ใบมะกรูดเอาเลือกเอาตามใจชอบ เออ นั่นตะไคร้อยู่นู่นเยอะแยะ
แต่
โบกมือบ๊ายบาย
ไม่เข้าใจ
เออ ไม่เข้าใจเหรอคะ
ไอ้บอมก็แล้วไอ้แพะก็แล้ว
เออ บอมกันแล้วแปะกันแล้ว อ่ะแล้ววันนี้ไปไหนกันหมดเลยไม่มีใครเลย
วันนี้ป้าลีไป ไปธุระจ้ะเจ๊โอกับน้าเข้ากรุงเทพ
ฮะ อ๋อ อ๋อ ซื้อของใช่ไหม เดี๋ยววันหลังไปพักบางเสร่รีสอร์ทด้วยนะคะ
ค่ะ
ของเรามีอาหาร
อยู่อยู่ไกลไหมครับ
ไม่ไกลนี่ไงเข้าเข้าไปซอยเนี่ยวิ่งตรงดิ่งเข้าไปเลยก็เจอแล้วบ้านป้า บางเสร่รีสอร์ทถ้าเข้าทางสุขุมวิทก็ต้องไปยูเทิร์นตรงศูนย์ฝึกทหารใหม่
ไอ
ศูนย์ฝึกทหารใหม่ตรงไฟแดงนู่นที่สองนู่นน่ะ แล้วเลี้ยวไปก็เจอแล้วบางเสร่รีสอร์ทหาง่ายหาไม่ยากหรอก
เกินเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยห้าร้อยพันหนึ่งหรือพันสองอย่างหนูมานี่ประมาณกี่คนอะ
ประมาณสี่คนอย่างเงี้ย
อ๋อสี่คนก็พันเดียวเอง
จ้าจ้า
ถ้าเกิดจ้าถ้าเกิดว่าไม่อยู่พันเดียวก็สี่คนก็ห้องละสองร้อยเป็นห้อง เอ่อนอนได้สองคนห้องนึงห้องสี่ร้อย แต่ถ้าอยู่รวมๆกันไปด้านหลังนู่นพันหนึ่งปิ้งย่างได้สบายเลย
ก็ติด ชายทะเล
ไม่ไม่ติดไม่ติดค่ะไม่ติดชายทะเลเราไม่ติดชายทะเล ราคาไม่แพงของเราอ่ะย่อมเยา อาหารก็อร่อยนะคะ เราก็โฆษณาแค่นี้เราไปละ
ได้ครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ บายเราก็กลับบ้านกันดีกว่า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ